อ่านี่เราก็ได้ลงมาสวนพริกฮะเนาะ มายามใดก็หก อ๋อคำขิง มาเก็บพริกกันเนอะเพราะจะได้กินนะคะ ดกอยู่หนามันก็ได้ พอจะได้กินเนอะนี่ ค่ะ เอามาเก็บกัน หญ้าก็หก ต้อง หญ้านำ พริกสวนหนูมันเป็นไหมล่ะ มันยากสิสุก ตั้งแต่เก็บให้พี่เอกแล้วนะพี่เอก นี่ได้ซ้ำนี่ละ เก็บบ่อยบ่เก็บบ่อยก็ได้ประมาณนี้อะ <laughs> พริกเฮา ต้องเอาเคียวเกาะ อันนี้ก็พอได้อยู่ ค่ะดกอยู่นะพอได้กินเนาะ เสียงเขาสูบน้ำดำนานะฟังทางนู้นนะ มันก็หลายต้นอยู่นะแต่มันก็บ่ค่อยดกปานใดเนาะอันนี้ เก็บครั้งที่สามแล้วนะคะอันนี้ สามเทื่อนี่ มันก็สิเป็นไปเรื่อยๆนะ แต่ว่าน้ำน้ำคือสิบ่ถ่วมเนาะตรงนี้ คิดว่าน้ำคือสิบ่ถึง ถ้ามันลาดก็ลาด ส่วนตะหมอกมานำได้ขึ้นเล่าเมื่อยนี่ไหมโอ้ย บอกไปเป็นหมู่แน่บ่ให้เฮ็ดเวียกดอกว่าซั่น เจ้าของนี่ก็บ้าเวียกเกิน หมกหน่อไม้เนาะอืม ได้เห็ดหมกหน่อไม้กินอยากกิน คิดอยากกินอยู่นะ ห่อหมกหน่อไม้ หมกผู้ไทยฮะนะ มันหกนะคะหกอันนี้คือสิเป็นก่อนนอเรานะนี่ หมากับแบบนี้ล่ะ ขันบ่ออกมันก็หก อันนี้คือ ดึงออกมาจากข้างในนะคะเอามาปลูกข้างนอก <sighs> เดี๋ยวจะได้มาถางอีกจากมือหนึ่งอยู่ หกแหง อ้าว โดนต้นมะขาม ค่ะ อันนี้ก็ถ้าเบิ้งมันสิเป็นฮอดปีหน้าอยู่บ่ส่วนมากมักพริกบ้านหนูปลูกขามปีนะคะ ตอนนั้นดกดกนะนี่ ขนาดบ่ค่อยได้มาเก็บนะพะลงพะลอยแท้แม่เอ้ย ก็แต่พอได้กินนี่หลัง คิดอย่างมากมาย ต้นทุเรียนหนูกันนี่ นี่ต้นทุเรียนนะแม่ เฮ็ดจังไดมันยังสิใหญ่ให้หนู สังเกตเบิ่งหญ้านะคะหกหก นี่เฮาก็สิเฮ็ดแบบนี้ไป เก็บไปถางไปเนาะ ถ้าทางงานบ่ไหวนะ ฮ่า บรรเทาอาการไปซะก่อน ถ้าเอาไว้ นั่นบ่ทันค่ะ หญ้ามันหกแห้ง ค่อยเกาะไป ถึงคราวได้กินมันก็ได้กิน อืม ทางไปน้ำเก็บไปน้ำ แต่มันกระดกนะคะนี่ ดก ปลูก <laughs> เอาแม่มังฮุงปลูกใส่น้ำ ค่ะเดี๋ยวหาสิพาลงไปโลก นี่ดก นี่ก็สิเป็นมะเขือ เขือก็กำลังเป็น นี่มันออกใหม่นะคะ หน่วยงามงาม โอ้ยหกข้างล่างก็หก มะเขือก็กำลังงามเลย อันนี้มะเขือปอลื่น หกแหงแหง อันนี้อ้อยอันนี้ นี่มะ <laughs> ดกอันนี้สิเป็นอ้อยหวานของแม่นงเยานะคะ อันนู้นสิเป็นอ้อยดำนู่นนะ มันนี่ย่านฝนตกอยู่เด้อ เบิ่งมะเขือเฮานี่ดกขนาดเลย มันกำลังเป็น นู่นนะนะคะเดี๋ยวได้เก็บมะพริกมะเขือแล้วก็ จะได้กลับบ้าน ค่อยปลูกงามกันโพด ปลูกมะฮุงใส่น้ำนี้ ดกแหง งามมัน งามมะพริกมันเลยเนาะ โอ้ <laughs> อยากกินยังก็อยากกินหลายอันโพดละนะ อืม ดก ค่ะอันนี้สิเป็นตัวเมีย มะฮุงตัวนี้ก็สิตัดลง ว่ามันเป็น ตัวเมีย มีแต่ต้นมะพริกนะคะ เดี๋ยวเราก็ ค่อย เก็บเนาะพักก่อนจักแป๊บนึง อันนี้เขาเอิ้นหน่อไม้อย่างคะนี่ นี่อ่อนนะหน่อไม้แดงๆนี่อ่อน ใหญ่แล้วนี่ <laughs> นี่แซ่บ เวลาเราเห็ดนี่มันจะอ่อนอุลัวอยู่เลย กำลังขึ้นนะคะนี่ มีแต่หน่อบักใหญ่บักใหญ่นะ ว่าสีเผาอยู่นะ เบี้ยผักเบี้ยหยังปุ๋ยเคมีอหย่างอยู่ในนี้มัน ค่ะเดี๋ยวเมื่อจังเอามือ มื้อนี้จะไหวไหมนี่มีแต่หน่อไม้ ค่ะเดี๋ยววันหน้ามื้ออื่นสิมาเอาอีกเนาะ ส่วนหย่อมเฮาก็มีหลายอันหลายอย่าง <coughs> ค่ะ อันนี้ก็เก็บได้หน่อยนึงนะคะนี่ เดี๋ยวเฮาเก็บอีกค่ะ